สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ ผม จะพาท่านผู้ชมมา แกะ กล่องบันไดตัว A ครับเป็นบันไดอลูมิเนียม รีวิวบันไดนั่นเองครับว่าเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้ ใครอยากซื้อเพราะว่าช่างเรานะครับ คนที่ชอบทำงานช่างหรือชอบทำงาน DIY ต่างๆ สมควรจะมี บันไดตัว A ที่เบาๆไว้ใช้สักหนึ่งตัว ถ้าเราจะทำเองมันก็จะใช้วัสดุที่เป็นเหล็กมันถูกกว่าจริงแต่มันหนักครับ ตอนนี้ผมจะรีวิวเป็นบันไดตัว A 6 ฟุต ผมซื้อมาจากช้อปปี้ในราคา788 บาท เดี๋ยวเราลองไปดูกันว่า ข้างในมันเป็นยังไงครับมันสมกับราคาหรือเปล่าเผื่อท่านผู้ชมท่านใดที่อยากซื้ออยากหามาใช้ จะได้เป็นแนวทาง ยี่ห้อนี้ดีนะอะไรดีนะเราจะได้แบ่งปันประสบการณ์กันครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกัน นี่ครับท่านผู้ชม สั่งของไปวันอาทิตย์ แต่ของมาวันที่12เป็นวันพุธครับ อาทิตย์จันทร์อังคารพุธถือว่าไวมากครับ บริษัท DHL ผู้ส่งนะครับนี่มาชัยภูมิครับ นะครับ มาแล้วครับเดี๋ยวผมจะ แกะกล่อง มาเริ่มแกะกันเลยครับ ผม ขอสปีดภาพนิดนึงครับเพื่อความไวจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในเวลาการแกะครับ นี่ครับ มาดูภายนอกกันครับ เพราะดูข้างในไม่ชัดครับเพราะผมทำคลิปตอนเย็นครับ นี่ครับ นี่ยี่ห้อเขามี นี่ครับ นี่ครับ มีตัวอินด้วย มีตัวอินข้างบน ยี่ห้อ นิวคอน ครับนิวคอน ดูครับ ครับนี่ครับ นี่ครับบันได ถือว่า งานตัวนี้นะ นี่ครับ มีตราด้วย ถือว่าโอเคครับ ดูด้านบน โอ้ กว้าง กว้างอยู่ครับนี่ ใหญ่ มุมคมนิดนึงนะมุมท้ายดีเราเอาตะไบ หรือว่าหินเจียมาลูบสักนิดนึงหินเจียใบขัดกระดาษทรายนะครับลูบปื๊ดมันจะ แต่โดยรวมแล้วนี่โอเคนะครับนี่ยี่ห้อนี้ ผมซื้อมา788 บาท6 ฟุต 6 ฟุตก็คือ6ขั้นนั่นแหละครับ1 2 3 4 5 6 6ขั้น788 บาท
บูมแร ง
ค่าส่ง อีก290 บาท
ไม่รู้นะว่ามันจะปี
ไม่เท่าไหร่ แต่รวมไปแล้วมันอยู่ที่1,068 บาทนะครับไม่ถึง1,100ครับ แค่พันก็อีก60 กว่าบาทหรือ70 กว่าบาทนี่แหละครับ ถือว่าใช้ได้ครับท่านผู้ชม โดยรวมเลย
จ้า
นี่อันนี้ลงนอน ยาวเหยียดเลยครับเนี่ย ใช้ได้ เป็นไงครับท่านผู้ชม บันได ยี่ห้อนิวคอนที่ผมได้ทำการรีวิวไปนั้นก็ ถือว่าใช้ได้เลยครับท่านผู้ชม ถ้าเกิดใครจะ ซื้อหรือว่าจะ หามาใช้ ส่วนตัวผมเนี่ยผมซื้อมาจาก ช้อปปี้ครับ ทางช้อปปี้ทางลาซาด้าก็น่าจะมีครับหรือท่านผู้ชมอยากซื้อที่ร้านไหนก็ตามสบายเลยครับแต่ยี่ห้อที่ผมว่าเนี่ยใช้ได้เพราะผมได้ลองดูแล้ว ในราคาที่788 บาท6 ฟุต รวมค่าส่งเป็น 1,068 บาทนะ ถ้าไปซื้อตามร้านนี่ไม่ได้หรอกครับ ตามร้านก็จะแพงกว่า เพราะ บันไดถือว่ามีคุณภาพใช้ได้ในราคาขนาดนี้เราไม่ต้องทำเองแต่ทำเองก็ใช้อยู่ประมาณ500กว่าบาทแต่เป็นเหล็กแล้วมันจะหนักแล้วก็ อย่างว่าละเราก็ใช้งานประจำเราก็ควรจะ หาซื้อไว้ใช้ได้ครับถ้าใครทำเองก็ดีไปครับ แต่สำหรับผมผมคิดว่าผมต้องใช้งานตลอดเลยผมก็เลยต้องหาซื้อไว้สักตัวหนึ่งเพื่อเป็นแนวทางครับ เผื่อใคร อยากได้มา ขอให้ท่านผู้ชม สุขภาพดีมีความสุขถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ